สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ สิบ บวกหนึ่ง สิ่งที่ไม่ควรทำใน Red Dead Online กันนะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อผิดพลาดแรกๆเลยนะครับผมที่ผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นโหมดออนไลน์เนี่ยทำกันนะ เพราะว่าในโหมดเล่นคนเดียวเนี่ยหากเราซื้อเข็มขัดกระสุนที่ร้านปืนเนี่ยมันจะเพิ่มกระสุนให้ แต่ถ้าเป็นโหมดออนไลน์นะครับมันจะไม่เพิ่มให้นะครับผมใส่เอาเท่อย่างเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเผลอไปซื้อกันล่ะเพื่อนๆ ข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากนะครับผม แต่มันออกแนวน่ารำคาญเสียมากกว่า เพราะหากเราไปเผลอชนคนในเมืองนี้เนี่ย คนในเมืองก็จะมารุมยิงเราเลยนะ หากมีกระสุนเหลือๆเนี่ยก็ฆ่าทิ้งไปให้หมดเลยก็ได้ หรือหากขี้เกียจนะครับผมก็ขี่ม้าหนีไปก็ได้เช่นกันนะ อันนี้เนี่ยจะพบได้ในหมู่คนที่ขี้เกียจเช่นผมนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยหากเราขี้เกียจขี่ม้าอ้อมไปไกลๆเนี่ยเราก็จะขี่มันตรงๆนี่แหละใช่ไหม ถ้าหากมันเป็นที่กว้างๆเนี่ยมองเห็นได้ง่ายก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเป็นที่ในป่าเนี่ยเราก็อาจจะเผลอขี่ม้าตกเหวก็ได้นะ อันนี้ก็จะต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะครับผม เพราะว่าถ้าหากเราไม่พกที่ชุบมาเนี่ยเราอาจจะต้องเดินยาวๆเพื่อรอคูลดาวน์ให้ม้าเกิดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยซื้อที่ชุบมาพกติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ข้อนี้ผมมองว่าแล้วแต่ความรวยของเพื่อนเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าหากเรามีของที่ต้องการมากๆแล้วตังค์ไม่พอเนี่ย เราก็อาจจะใจร้อนซื้อด้วยทองไปเลยนะ แต่ถ้าหากมาคิดกันจริงๆแล้วเนี่ย ทองมันหายากมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยจะใช้ทองซื้อของซื้ออะไรเนี่ยก็คิดกันดูดีๆก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นอาชีพ Collector เลยนะ เพราะหากเราเริ่มเล่นเนี่ยมาดามนาซานะครับผมเขาก็จะมีแผนที่สมบัติมาให้เราซื้อเพื่อหาของนะ แต่ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปซื้อนะครับผม ให้ไปเปิดเว็บที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผม เว็บเนี่ยมันจะเป็นเว็บที่บอกตำแหน่งของของอาชีพ Collector ทั้งหมดเลยนะครับ สะดวกมากๆเลย ข้อนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ลืมเข้าเกมนะครับผม เพราะว่าแต่ละวันของ Red Dead Online เนี่ยก็จะมีการเก็บสเต็กไว้สะสมจำนวนทองต่อภารกิจ Daily Challenge ที่จะได้แต่ละอาทิตย์นะ ซึ่งหากเพื่อนๆลืมเข้าไปทำภารกิจ Daily Challenge เนี่ยมันก็จะน่าเสียดายมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเข้าเกมมาทำสักหนึ่ง Challenge ก็ยังดีนะ ข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดอะไรมากนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้อัปเกรดเช่นกันนะ แต่ถ้าหากเลเวลมันเต็มแล้วเนี่ยก็อัปเกรดมาเลยเสียดีกว่านะครับผม เพราะว่าถ้าหากเราไม่ได้อัปเกรดการ์ดไว้เนี่ยเลเวลที่จะสะสมไปอัปเกรดขั้นต่อไปมันจะไม่ขึ้นนะครับ ต้องอัปเกรดเสียก่อนนะ ถึงจะสะสมเลเวลให้ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เสียเวลาไปตามเก็บเลเวลนิดนึงนะครับผม ข้อนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้เช็คตั๋วใน Benefit นะครับผม เพราะบางทีเนี่ยหากเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เขาอาจจะแจกตั๋วให้เราฟรี แต่ว่าพอเราไม่ได้ไปเช็คเนี่ยเลยทำให้ตั๋วหมดอายุทั้งที่เรายังไม่ทันใช้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยหมั่นเข้าไปดูใน Benefit ด้วยว่าเราเนี่ยมีตั๋วอะไรที่เราใช้ได้บ้าง แล้วก็ดูวันหมดอายุด้วยนะครับผมตรงมุมซ้ายล่างเลยนะ จะได้รู้ว่าเราควรใช้วันไหนนะครับผม ข้อนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยก็เล่นเพลินๆเนาะจนลืมสังเกตว่า award บาง award เนี่ยก็เต็มแล้วสามารถ reset ได้ ดังนั้นเนี่ยก็หมั่นเข้าไปเช็คกันนิดนึงนะครับผมจะได้มีทองมาใช้กันเรื่อยๆนะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือหากเราไม่เช็ดปืนเนี่ยความสามารถของปืนก็จะลดลงนะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากเราไปลุยศึกหนักมานะครับ ก็หมั่นกด อาร์ สาม เช็คปืนของเราด้วยนะว่าเริ่มสกปรกหรือยัง หากลดไปสักหลอดสองหลอดแล้วเนี่ยก็เช็ดปืนไปเลยนะครับผม หรือไม่ก็ไปเช็ดที่ร้านปืนก็ได้เช่นกันนะ และนี่ก็คือ สิบ บวกหนึ่ง ข้อที่ไม่ควรทำใน Red Dead Online นะครับผม หากมีอะไรที่ไม่ควรทำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรอีกเนี่ยก็มารอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ